So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out 'cause you kept cutting the cord. And I started to fade into your gray.
สวัสดีชาว BumpUpIT นะครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการรีวิวเต็มๆกับ oppo A93 ที่อยู่ในมือผมตัวนี้ฮะหลังจากที่ผมได้ทำการพรีวิวไปเรียบร้อยเรารู้ราคาใช่ไหมครับ 8,999 บาท มี 2 สีด้วยกันก็คือ Matte Black กับตัว Metallic White หรือสีดำแล้วก็สีขาวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวกันแบบเต็มๆเอาเป็นความรู้สึกส่วนตัวผมล้วนๆจากการใช้งานของ oppo A93 ตัวนี้กันแบบเต็มๆเลยครับอันดับแรกเลยนะครับที่ชื่นชมมากๆก็คือเรื่องของดีไซน์ของ oppo A93 ตัวนี้ครับนี่คือมือถือตระกูล A จาก oppo ที่มีความบางที่สุดฮะ 7.48 มิลลิเมตรและน้ำหนักดีที่สุดฮะเบาที่สุดเลย 164 กรัมเท่านั้นเองนะครับจับถนัดกระชับมือแน่นอนเนี่ยผมถือปุ๊บใส่กระเป๋าเงี้ยมันสะดวกสบายมากๆสำหรับการใช้งานนะครับเรียกว่าดีไซน์มาแบบถูกต้องและยอดเยี่ยมมากๆจริงสำหรับคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์มือถือจะพกพาไปที่ไหนต่างๆเนี่ยทำได้ดีอย่างแน่นอนจริงนะครับหน้าจอของเขาครับอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าโดดเด่นมากๆก็คือจอที่เป็น Super AMOLED ของเขานั่นเองครับตัวจอเนี่ยเป็น Full HD Plus และก็กล้องที่เป็นตัว Dual Punch Display เนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายคู่นะฮะนี่คือ Dual Punch Display หรือว่ากล้องที่มีขนาดที่เล็กลงมากๆนะฮะเล็กลงจนทำให้หน้าจอเนี่ยมันใหญ่ขึ้นถึง 90.7% ครับหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นจอที่เป็น Super AMOLED นี่คือสิ่งที่ผมถูกใจมากๆสำหรับ oppo A93 ตัวนี้นะครับนอกจากนี้ครับในส่วนของการดีไซน์ของฝาหลังก็เรียกว่าโดดเด่นเช่นเดียวกันครับเทคโนโลยีการดีไซน์แบบนี้เรียกว่า Shining Matte นะครับคือการเคลือบสีหรือว่า matte สีเพื่อป้องกันรอยนิ้วมือของตัวโทรศัพท์มือถือครับแน่นอนว่าผมบอกไปแล้วในพรีวิวว่าสีดำเนี่ยมันมีรอยนิ้วมือง่ายถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้พอเป็นสีดำและใช้เทคโนโลยีที่เป็น Shining หรือว่าความเงาและ matte สีเข้าไปเนี่ยนะครับทำให้มันลดการเกิดรอยนิ้วมือต่างๆได้ดีเช่นเดียวกันโอเคว่าคุณอาจจะไปใส่เคสหรืออะไรก็ตามแต่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่เคสตัวนี้รอยนิ้วมือเป็นไปได้น้อยมากๆจริงๆนะครับในเรื่องของกล้องครับตัวนี้กล้องมาด้วยกันถึง 6 ตัวด้วยกันนะครับเรียกว่าครบมากๆทั้งกล้องตัวหลัก 48 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล 2 ตัวที่เป็นตัว mono หรือว่าขาวดำ2ตัวคู่ด้านหลังเนี่ยเรียงกันมาอย่างสวยงามมากๆจริงครับอันนึงนะครับที่ผมบอกไว้เลยว่าผมใช้ประโยชน์มากๆกับการที่มันบางและเบาครับคือเรื่องของการเอาไปใช้ดู Netflix นั่นเองครับ Netflix ตัวนี้นะฮะ DRM เป็น L1 นะครับเวลาที่ผมเปิดดูซีรีส์ Netflix เนี่ยชอบมากเพราะว่า มันเบามากคือไม่ว่าจะผมจะนั่ง หรือว่าผมจะแบบนอนดู Netflix อะไรแบบนี้นะมันจับขนาดกระชับมือนะเนี่ยดูดิมันสะดวกมากๆนะฮะคนที่ชื่นชอบโซเชียลไม่ว่าจะเป็นพวก Facebook Instagram หรือว่า YouTube ต่างๆเนี่ยเอาไปเล่นได้เลยนะครับตัวจอที่เป็น Super AMOLED ตัวนี้เนี่ยนะมันจะมีความไหลลื่น บวกกับ CPU ของเขาที่เป็นตัว Helio P95 ตัวนี้นะครับทำให้ประสิทธิภาพดีมากนะครับ RAM 8 ROM อยู่ที่ 128 ของเขานะครับตัว ROM ตัวนี้ใช้ตัว Colour OS ที่เป็น 7.2 นะครับแล้วก็ครอบบน Android เวอร์ชัน10 เรียบร้อยนะครับหลายๆแอปพลิเคชันเนี่ยไหลลื่นแน่นอน
สำหรับในเรื่องของการชาร์จไวนะครับตัวนี้สามารถรองรับชาร์จที่ 18 วัตต์กับแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับนี่เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งในเรื่องของการประหยัดพลังงาน และสามารถชาร์จกลับได้เร็วมากๆสำหรับ oppo A93 ตัวนี้ครับ
มีแอปพลิเคชันหนึ่งที่น่าจะได้ใช้ประโยชน์ก็คือ Solo นั่นเอง หรือว่าการใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับยุคสมัยนี้หลายๆคนก็ชอบทำวิดีโออะไรแบบนี้เนาะ Solo ตัวนี้นะครับเราถ่ายวิดีโอด้วยตัวกล้องตัวนี้เนี่ยครับเราก็สามารถที่จะเอามาลงโปรแกรม แล้วก็ถ่ายแล้วก็ render คลิปออกมาจะเอาไปลงพวกโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้เลยนะครับนี่คืออีกหนึ่งอันที่ผมต้องบอกเลยครับในเรื่องของหัวใจสำคัญของตัว oppo A93 ตัวนี้อีกอันหนึ่งที่จะข้ามไปไม่ได้ ก็คือเรื่องของ CPU ครับตัวนี้เลือกใช้ MediaTek Helio P95 นะครับ ถ้าไปอ่านคอมเมนต์ด้านล่างในตอนที่ผมทำพรีวิวจะเห็นว่าเขาบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันไม่เหมาะกับการเล่นเกมจริงหรือเปล่านะครับ ผมเอาไปลองมาให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็น PUBG ROV หรือว่า Asphalt 9 ครับ เดี๋ยวผมจะบอกตรงๆเลยแล้วกันว่า ตัวนี้อะไรที่ผมประทับใจบ้าง เริ่มกันที่ PUBG กันก่อน PUBG เนี่ยผมปรับสุดเท่าที่ปรับได้นะครับ ต้องบอกตรงว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีบางจังหวะเท่านั้นเองประมาณ 2% 1%เนี่ยนะครับที่มันจะกระตุกอยู่บ้างนะครับ กระตุกอยู่บ้างนิดเดียวนะครับ แต่ว่าถือว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำได้ดีเล่นได้อย่างไหลลื่นนะครับ ROV ก็เช่นเดียวกันครับ สามารถปรับ frame rate ได้สูงสุดนะครับที่ 61 นะครับอาจจะ drop ลงมาที่ 60 หรือว่า 59 ในขณะที่คุณกำลังเข้าตีนะครับ แต่ว่าภาพสวยน้ำหนักเบานะครับภาพคมชัดและความไหลลื่นของเขาเนี่ยถือว่าสุดยอด และอีกหนึ่งเกมที่ลองเช่นเดียวกันก็คือตัว Asphalt 9 นะครับเกมขับรถที่ผมมีคลิปให้ดูตอนนี้อยู่เนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามันมากๆ และภาพสวยมากๆครับอีกอันนึงนะครับที่ต้องชมเลยสำหรับตัวนี้ก็คือเรื่องของการควบคุมความร้อนครับการใช้ CPU ตัวนี้นะครับ P95 หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่โดดเด่นเรื่องเกมหรือเปล่าเกมใช้ได้ และควบคุมความร้อนได้ดีไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของการเล่นเกมครับ โอเคครับมาช่วงที่ผมชอบมากๆก็คือช่วงที่เรามีนางแบบมาถ่ายรูปกับเราสวัสดีครับน้องเอิร์ธ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> น้องเอิร์ธปกติมีมาถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยบ่อยไหมครับไปคาเฟ่อะไรเงี้ยบ่อยไหม
มีบ้างค่ะไปบ่อยอยู่เหมือนกัน
โอเควันนี้พี่ว่ามี oppo A93 ครับมือถือที่มีกล้องถึง 6 ตัว วันนี้จะมาลองถ่ายรูปในห้องที่เป็นสีพาสเทลแบบนี้นี่อันนี้เอาไม้ลองให้น้องดูนี่นะครับ
อืม ค่ะ
พร้อมที่จะไปถ่ายรูปกับพี่ไหมวันนี้
พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมมากเลิศมากเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเลยครับ
I waited for you in the passenger seat. There's only so far I can ride in your dreams. While you were chasing everything else but me, I'm starting to break out from your gray. See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The fire you stole away, I know one day we'll come back around. The future is now. The future is now.
โอเคครับนี่วันนี้เราพบเยอะมากน้องเอิร์ธข้างหน้านี่สีสันแบบว่าพาสเทลมากเลยวันนี้เราถ่ายรูปไปเยอะมากครับเอิร์ธที่แบบว่าเราได้ลองทั้งแบบกล้องที่เป็น48
ใช่ค่ะ
ล้าน Ultra Wide แล้วก็ใส่พวก AI Color Portrait ต่างๆมีอะไรที่เราชอบบ้าง
ค่ะ ชอบโหมด beauty ของกล้องหน้ามากๆเลยค่ะคิดว่าแบบมันสวยมากภาพก็ชัดมากแล้วก็โดยเฉพาะโหมด
อืมอืมอืม อืม
bokeh หน้าชัดหลังเบลอค่ะชอบมากกล้องสวยมาก
อืม <laughs> คือกล้องหน้าเนี่ยผมว่าทำได้ดีมากวันนี้แล้วก็เหมือนกับตัวนี้เนี่ยมันมีความสว่างมากขึ้นด้วยแล้วมันใสมากขึ้นกล้องหลังก็เช่นเดียวกันนะครับค่า F ตัวนี้ดีเลยก็คือแบบภาพมันใสสว่างมากแล้วก็อันหนึ่งที่ต้องชมก็คือเรื่องของงานวิดีโอมีเทคนิคในเรื่องของการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอ
ใช
คือทั้งก่ล้องหน้าและกล้องหลังแต่พิเศษไปกว่านั้นกล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็ถ่ายแบบกันสั่นไปพร้อมกันได้ด้วยคือเราสามารถที่จะทำพวก vlog หรือว่าทำ YouTube ทำอะไรต่างๆเนี่ยเดินไปอย่างเงี้ยได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับกล้องเนี่ยถือว่าโอเคเลยกับ oppo a93 ตัวนี้นะครับผมโอเคแล้วอย่างอื่นมีอะไรที่น้องเอิร์ธชอบอีกไหมครับสำหรับตัวนี้
สำหรับตัวนี้เหรอคะที่ชอบเลยก็คือ pattern design เขาอะค่ะมันบางมากแล้วมันก็สวยมากเลยค่ะมันดูแบบ จับถนัดมือทันสมัยดีอะค่ะ
ใช่ครับแล้วมันก็มีความเบามากเนี่ยทุกคนจะชอบมากก็คือว่าตัวนี้มันสามารถที่จะใช้งานแบบถือหรือว่าใช้โซเชียลมีเดียได้สะดวกสบายมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้แล้วก็พี่อ้ำสรุปให้นิดนึงแล้วกันทั้งหมดทั้งมวลของตัว oppo a93 ตัวนี้ตั้งแต่พี่อ้ำลองใช้มาเนี่ยกว่า 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับในเรื่องของกล้องวันนี้เนี่ยน้องเอิร์ธแล้วก็เรา confirm แล้วว่าถือว่าผ่านเลยทีเดียวนะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง AI ทั้ง 6 กล้องทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากแล้วก็มี ลูกเล่นต่างๆ ให้เราได้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัว Color Portrait หรือว่าตัว Night Flare อะไรต่างๆเนี่ยสามารถถ่ายกลางคืนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของเกมก็ Helio P95 ตัวนี้ก็ไม่เป็นรองจริงๆนะครับ อาจจะมีกระตุกบ้างนิดหน่อย แต่ว่าถือว่ายอมรับได้แต่เกมทั่วๆไปสามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ กับราคา 8,999 บาท ผมว่าคุ้มแล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปเล่นดูตามศูนย์บริการของ oppo ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีคอมเมนต์หรืออะไรนะครับใส่มาด้านล่างเลยจะถามอะไรเกี่ยวกับ oppo A93 ตัวนี้ถามมาข้างด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้เขากำลังขายตัวนี้มี pre-order มีของแถมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว วันนี้ขอบคุณน้องเอิร์ธมากๆจริงนะครับที่มาช่วยให้ผมแบบถ่ายรูปสวยๆได้เยอะมากๆจริงครับ
ค่ะ
แล้วก็โอกาสหน้ามาอีกนะ
ได้ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากวันนี้ลากันไปแล้ว บ๊ายบาย